สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะมากับคุณสตังค์นะคะคุณสตังค์ก็จะมาช่วยแม่นะคะสอนแม่นะคะ ลูกมาสอนนะคะ ให้แม่นะคะ กินอันนี้ค่ะ มาม่า มาม่าบะหมี่นะคะ บะหมี่ถ้วยร้อนนะคะก็ทำไม่เป็นนะคะเดี๋ยวให้ลูกสอนทำนะคะก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำไม่เป็นนะคะทุกคนอันนี้คือซื้อมาจากเซเว่นนะคะสามสิบห้าบาทนะคะทุกคนไอ
ฮะ เซเว่นเองเหรอ
ใช่แค่เซเว่นเองเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ hot cup เนี่ยแจ่วฮ้อนนี่อยากกินอยากกินอ่ะแล้วก็ชำแหละออกมาแล้วนะคะมีกระป๋องอันนี้อะไรเนี่ย
อ่าถุงทำความร้อน
ถุงทำความร้อนที่ใส่เข้าไปในถ้วยนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นผงปรุงรสไหม
น่าจะใช่
ผงปรุงรส
หนูคิดว่า
แล้วก็มีฝานะคะ แล้วก็มีบะหมี่นะคะทุกคน
และนี่ช้อนนะ
อ่ามีช้อนนะคะ
ช้อน
มีช้อนด้วย
ช้อนส้อม
มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะทุกคนว่าทำยังไงนะคุณสตางค์อ๋ออ๋อก่อนที่จะทำนะคะเดี๋ยวมีน้ำนะคะมีน้ำที่เราจะต้องใส่เข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่จะ
ใช่ ถุงทำ
ร้อนนะคะที่จะร้อนเออที่จะร้อนโอเคเดี๋ยวไปทำกันนะคะถ้วยนะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าทำยังไงด้วยนะคะตรงนี้นะคะ
ในทุกคน
นี่ค่ะเดี๋ยวเราทำตามข้างถ้วยเนี่ยนะคะตอนแรกก็อ่านอ่านก็งงเลยเดี๋ยวจะให้คุณสตังค์ทำให้กินนะงั้นก่อนอื่นใช่ไหมคุณสตังค์เราต้องแกะตรงนี้ออกก่อนใช่ป่ะ
ใช่
แกะออก
แกะออก
เพื่อเตรียมความพร้อมรอไว้ใช่ไหม
ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วก็เอาผง มาใส่
ผงใส่นี่อ่ะ
ผงใส่ด้านบน
ผงเนี่ย ใส่ข้างบนอันนี้เหรอ
อือฮึ โล
อันนี้คือรายการลูกสอนแม่ทำนะคะ
<laughs> รายการใหม่อะ
รายการใหม่อ่ะลูกสอนแม่ทำ
รายการใหม่มีแค่ช่องเดียวมีมีแค่คลิปเดียว
<laughs> มีแค่คลิปเดียวอันนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันจะร้อนใช่ไหม
โอเค
อันนี้มาใช่ไหม
ใช่
อันนี้มา
นี่เตรียมฝาความร้อนที่ฝาไว้ด้วย
โอเคอ่ะความร้อนที่ฝามา
ทำพร้อม
แล้วก็ เอาไงต่อ
แกะให้หน่อย
ก็แกะแล้วใช่ป่ะ
ใช่
แกะเนี่ยมันอันตรายนะเนี่ยห้ามรับประทานห้าม ใช้กับที่
อืด
อับอากาศนะคะหลีกเลี่ยงไฟนะก็ห้ามมือสัมผัสความร้อนด้วยนะคะทุกคนคือ
เพราะเดี๋ยวมือมันพองมัน
มือพองใช่ไหมอันนี้ก็คือใส่เข้าไปในหม้อเลย ถ้วยถ้วยไม่ใช่หม้อโอเคแล้วไงต่อเอาอันนี้ใส่ใช่ป่ะ
ดัน ไปประมาณนี้ก่อน
ดันให้เขาเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วใส่น้ำแค่ขีด
เร็ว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 
แล้วก็ใส่น้ำเลย แค่ขีดข้างล่าง
พอพอพอ
โอเค ก็รีบใส่อย่างนี้ใช่ไหม ตรงใส่ให้ตรงล็อกใช่ไหม
อืม
แล้วไงต่อ
เอาฝาปิด
ฝาปิด
แล้วก็รอ แล้วก็รอ
ฝาปิดไว้
ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี่ฉลากไม่ต้องปิด
นี่ไง
นี่นี่ควันออกมาแล้วอะคุณสตังค์หยิบมา โอ้ย ลืมใส่น้ำในมาม่า นี่น่าเหรอ โอเค เอาเอาเอาเร็วเร็วปิดปิดปิด มันจะควันจะขึ้นให้เราไหมอะเมื่อกี้เราลืมใส่อะ
ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวดูดิควันจะขึ้นให้เราไหมอะ ได้เวลาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ เราไม่ควรที่จะใช้มือเปิดนะคะ กลัวจะมือพองนะ เอาช้อนไปเปิด ว้าว โอ้ยไหนไหน โอ้ย เส้นนุ่มเลยอ่ะ น่าทาน น่าทาน นี่นะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แจ่วฮ้อนนะคะ มีพี่ติ๊กด้วยนะคะทุกคน ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อพี่ติ๊กเนี่ย เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ รสชาติ อืมเข้มข้นนะคะ แบบเผ็ดนะ รสชาติเผ็ดนะคะทุกคน ถ้าทางเส้นแบบว่าจะเหนียวนุ่มเนาะ ร้อนร้อน ร้อน ร้อน อืม เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยทุกคน ร้อนร้อนมากๆ แล้วก็ แล้วก็ร้อน แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบ ช้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปเอาช้อนส้อมมาเองนะก็ว่าว่า ช้อนกับส้อมเขาที่ให้มา คืออ่อนไปนิดนึง แต่เหมาะนะคะสำหรับแบบ ไปกางแคมป์ หรือว่าไปปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย เอาตัวนี้ไปได้ด้วยเลย ยี่ห้อหลุดไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราไม่ได้งานจ้างนะคะ เราซื้อมากินนะคะ แล้วก็มารีวิวเฉยๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปกินต่อนะคะ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ในนี้ก็มีใบมะกรูดนะคะ หนึ่งใบนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นข่านะคะ ข่าอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเส้นนะคะ แต่รสชาติแบบเออแจ่วฮ้อนจริงๆทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ หรือว่าชอบไอวี่นะ <laughs> ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าไอวี่ไปดูวิเคราะห์แล้วนะคะ ก็มีหลายคนเลยนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามให้ไอวี่เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า